เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะบุกไปขโมยข้าวที่ร้านพี่
ที่ไหนอ่ะ
ที่รามอินทรา
พรุ่งนี้มารามอินทราเหรอ
น่าจะพี่ถ้าไม่ติดอะไรน่าจะไปครับ
บอกไว้นะว่าบอกว่าเล่นกับพี่เปาไว้นะเดี๋ยวเขาให้ของแถม
ได้ครับ
ครับผม เจอกันครับ
ครับ
ไอ้ต๊อดอยู่ไหนไอ้ต๊อดอ่ะ
ไปนู่นครับวิ่งไปนู่นแล้ว
มันไม่ไปไหนแล้ววะ อ้าวแล้วไม่เอาทรงเลย
ขึ้นแท็กซี่ไปแล้วครับไปนู่นแล้ว
มันเป็นขับอะไรของมันอ่ะแล้วมันไม่เอากูเลยอ่ะมันขับไม่เอาทรงกูเลยอ่ะ
ไม่รู้ครับ เอา ไปไหนแล้ว
หมออยู่นี่มันอยู่นี่ อะไรเนี่ยมึงเป็นมึงทำอะไรมาเนี่ย
เอ้า จ๊ะเอ๋
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อนพี่ขึ้นมาก่อนไม่ได้ไป
ไปครับไป
ทำไม
ทำอะไรมาแม่นอนมาพี่
ครับ
ฮะ
ไปกันไปกัน
ไอพวกสัตว์นรกตัวไหนนะไอสองตัวบาทอะกูเจอกูจะกระทืบเลยแหละ
ไม่ไม่เลยมึงเป็นอะไร
อุ้ย
ทำไม
ใครอะ
มันมัน <laughs> ผมมานอน <laughs> ผมไม่นอนเฉยมันมารับผมแต่มันเดินตามมาเล่นๆเนี่ยมันเปิดรถแล้ว อยู่ไม่ได้แล้วว่ะพี่ผมว่าแบบน่าเราน่าจะไปก่อนก็ได้นะพี่นะ
ไปเหอะกูกด
อุ้ย
B รอละ
อุ้ย
ไหวเหมือนกัน
พี่กูกด B มามันมาแล้ว อันนี้อันนี้แทงได้ป่ะหรือไม่ต้องแทง
ไม่ต้องพี่
โอเค สับตีแตกเลยนะไอสัตว์
รอเลยพี่
โดนหาเรื่อง
แม่งจะห่อผมด้วยตอนแรกแม่งบอกว่าใครมีถุงห่อมันบอกใครมีถุงห่อ
ชอบ
เปลี่ยนนานวันหนึ่งครับวันสองวัน
ผมบอกว่าผมไม่อยากมีเรื่องเดี๋ยว ผมบอกว่าถ้าผมออกจากแท็กซี่ไปได้มึงระวังตัวไว้นะเหมือนกูกลัวมันบอกพวกเพื่อนมันถามเพื่อนหน่อยให้เพื่อนมีถุงห่อไหมมันจะห่อผมเลยอะ
เป็นวัน แก๊งอะไรวะ
ไม่รู้ว่าแกล้งอะไรแต่ตอนนี้เราไปกันก่อนพี่ค่อยว่ากัน
แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่เป็นไรพี่ถือพี่ถือพี่แทงเลย
อย่าพี่อย่า อย่าหยุดพี่ อืมผมมีทางลัดอยู่
รัดหรือตันเอาดีๆ
นายอย่าตันนะพี่เอ้ย
ตันตันตัน
ผมมีทาง
มันไม่มีคันปะ
ผมมีทางลัดไอ้สัตว์ก็ว่า
ขอขอขออนุญาตไล่ข่าวเลยนะครับผม กดตัวบีด้วย
เนี่ย กูกดแล้ว
เราโดนกูตุ๋ย
แทงได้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 
เอ็งมึงสวยดันมา
โอ๊ย
ทำไมจะแทงไม่ได้อะ
ดู
อยู่ไหนแล้ววะ
นั่นน่ะข้างๆอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย
โหลเป็นไรอ่ะ
เป็นอะไรแล้วรถนายเป็นอะไรอ่ะจอซาร่า
ดีๆไหมครับพี่ชาย
เราจะคุยกันดีๆ
เอาแล้ว
ลูกน้อง
หรือจะคุยด้วยกำลังอ่ะ
คุยโอ้
อยากคุยอยากอยากคุยด้วยหมัดด้วยปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยเนี่ยพี่ป๊อป
บอกกูอีกแล้วกูยุ่งกูกูผิดอีกแล้วก็กูก็ร่วมขบวนกับมึงด้วยเพราะความปากของมึงนี่แหละ ไอสัตว์
ผมไปนอนเฉยๆมันก็บอกจะหาเรื่องผมแล้วตั้งแต่ผมนอน
ใช่เหรอ
โอเคเดี๋ยวโยกใช่ครับพี่
ลายเขาเลย
เอาเลยโดนกูตุย
เออ เข็มขัดด้วยนะคะ
กดแล้วครับกดแล้วครับกดแล้วครับ
โอเค
โอ้ยสวยสวย
เออ
สิบเต็มสิบสิบเต็มสิบ
เออเออ เออได้อยู่
โอ้ยสวยสวย หลุดหลุดละหลุดละโอ้โห
เอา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 
หลุดจริงไหมเนี่ยพี่
เออหลุดแล้วเนี่ยไปถึงไปถึงรถมึงอะโซ่หลุดละ อยู่ไหนวะ
ไปแล้วหายไปแล้วหายไปแล้ว
เออมันอยู่ข้างบนเขาเนี่ย
กูรู้อยู่แล้วมันอยู่บนเขามันคงไม่อยู่แบบ บนไฮเวย์หรอกไอ้เหี้ย หลบดิ เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงก่อนเออเลี้ยงไว้ก่อน
เออมีเรื่องเรื่องตั้งแต่ในคอกวัว ไม่ให้ผมจอดคุยกับมันด้วยมันจะเอาผมจริงนะมันกิมผมมีมีถุงล่างไหมวะเพื่อน
อยู่ไหนอะไม่มาแล้วจบแล้ว
ไปแล้วมั้ง
จบแล้วไปแล้ว
จบแล้ว มึงจะไปตู้ปลายังหรือมึงจะไปไหนต่อเนี่ยโอ้ย โอ้ยแหนบพังหมดแล้วไอ้เหี้ยรถ
โอ้ย สภาพ
เฮ้ย พัง <laughs> มันมา
ไหน
ใจเย็นแชทใจเย็น
นี่นะ เราซ่อนตรงนี้ก่อน
มึงอย่าอินเกิน ดูสนุกสนุกครับผม
เฮ้ยพี่ซ่อมก่อนพี่ซ่อมก่อนเร็วๆลงมาหมอหมอ
แล้วใครซ่อมล่ะ
ครับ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 
ผมเองผมเองผมเอง
เออมึงก็ซ่อมดิ
พี่อยู่อย่าอย่าให้อย่าอย่าขยับตัวนะมันเห็นอยู่มันหาอยู่มันเห็นไหมน่ะข้างบนนะเขาอะ
ต้องพากูกลัวไปด้วยเฮีย
ขึ้นมาเร็วๆเร็วกดตัวบี
เอาไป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  ครับ
ไป มันเห็นยัง
ตามตามโดนกูหนึ่ง <laughs> มันเห็นยังวะพี่
เฮ
เฮ้ยมันมันเลยมันเลย
<laughs>
นายออกขวาวะพี่
ออกขวาไปแล้วออกขวาไปแล้ว กูก็กลัว
ไปไหนกันเนี่ย ฮะ
กูก็กลัว
กลัวอะไรอ่ะพี่
กูก็กลัว อยู่ไหนอะกูช่วยดูไม่เห็นมีเลย
พี่ไปกลัว
ไม่มีอะไม่มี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 
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปหมดแล้ว
มา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุยกับมันบ้างเดี๋ยวมันจะเอาผมในเมืองอีก
อู้แบบจังจังจัง
อันนี้มาว่ะมึงมาว่ะ
จังจังเลย
มึงมาว่ะ
จังจังเลย
เฮ้ยโทษครับ
เอาเอาไอ้เหี้ยเออ
เหยียบหัวเหยียบหัว
ก็ก็ขึ้นมาครับคุณผมไม่คิดว่าคุณจะลงมีอะไรครับคุณมีอะไรคุณมีอะไร
โหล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 เอ้ยเอาเอาชนผมไหม
เอาคุณมาเดินตัดรถเองรถทางโน่น
ไม่ได้ชนด้วยอ่ะเกินไปเปล่าเฮ้ย
มีอะไรมีอะไรมีอะไรมาดิ
โหลไหวป่ะเนี่ย ไหวเปล่า
เอาก็จอดรถคุยดิก็จอดรถคุยจะหนีทำไมอ่ะก็จอดรถคุยดีแผ่วหรอ
จะทำอะไรกูได้ ไม่ทำไมอ่ะทำไมอ่ะก็มาดิแถวอะไรอ่ะวิ่งมาดิวิ่งมาดิ
ไม่จะตึงไอ้เหี้ยตึงแต่ปากดีว่ะ
วิ่งยังหอบเลยเสียงวิ่งยังหอบอยู่เลย
แม่งดีแต่ปากเหรอ
มาดิ
วิ่งดิ
มาดิ ไหนอาวุธอ่ะมีควักป่ะมีควักป่ะอาวุธอ่ะมีควักป่ะ
วิ่ง พี่จะหมัดบวกห้ามึงจะเอากูปะล่ะ
อุ้ย
เลือดกูไม่เจ็บ ไหนเมื่อกี้เหินลายเขารถ
สวัสดีครับแท็กซี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับไหนอะสภาพรถมึงยังตามแท็กซี่กูไม่ทันอยู่เลย
มึงลงมา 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 แค่นั้นน่ะ มึงลงมา
ก็มาว่ะ ลงไปแล้วโอเคนะ
โอ้แผ่วไอ้เหี้ยสภาพ
เพื่อนมึงยังสะดุดขี้มดล้มอยู่เลยนะมึงเห็นไหมน่ะ
ไม่มันมันแผ่วอยู่แล้วไอ้เหี้ยมันโอ้คนมัน
ไอ้เหี้ยยังถึก
มึงต้องบัมให้มันพังอ่ะ
มันพังแล้วพี่
พังเหรอ
ฮัลโหลครับอันนี้รถรถรถหรือเศษเหล็กครับเนี่ย
บอสบ่นอย่างเดียวขอไม่มีกลิ่นปากได้ปะ
อันนี้อันนั้นได้กินปากตัวเองหรือเปล่าครับเนี่ย ฮัลโหลถ้าเป็นจะโชว์ลากลายเขา <laughs> จะโชว์ลากลายเขาแต่รถพังงี้ไม่เอานะ
ไม่ได้
พังเลยเหรอครับ
ไหวไหมเนี่ยคันเนี้ย
เฮ้ยสวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้รถรุ่นอะไรเนี่ยเซนโตเน่าหรือเปล่าเนี่ย
แท็กซี่แท็กตู้ครับเนี่ยผมถามจริง
อันนี้เซนโตเน่าหรือเปล่าครับเนี่ยไม่ใช่เซนโตเน่าดูมันมันทิ้งรถเลย ฮัลโหลเพื่อนมึงไปขอเศษไอ้กล่องซ่อมกับใครอยู่น่ะ
เนี่ยกูกูกูอยู่คนเดียวมึงกล้า
มึงก็ลงไปต่อยตัวตัวดิ
มันมาแล้วพี่ไม่เห็นเนี่ยน่ะ
ไหนน่ะ
คันดำน่ะ
มาแล้ว
ใครน่ะไม่มา
เอ้ยไม่ใช่ ไม่มา
ใครไปรับเพื่อนมันอยู่
มึงก็ไปวนไปกวนตีนอีกดิ มันรู้ว่ามีกูอยู่เขาก็ไม่เล่นกันแล้วเหี้ยไม่หนุกเลย
เล่น
เขาเล่นเขาไม่เล่นน่ะ
เราลองไปหาเรื่องเขาไหมคะ
นู่น
กูก็เลยไม่กล้าไปกวนตีนเขาเลยเมื่อกี้สวัสดีครับพี่เปากูเอาเหี้ย
อ๋อพี่เฮ้ย
อะไร
ตัวหลอนหลอนเสียงรถครับหลอนหลอนเองหลอนเอง <laughs> เออผวาเสียงรถครับตอนนี้ ผวาไปหมดทุกอย่างเลย เดี๋ยวไปหามันก่อน เนี่ยมันมันอยู่กับเพื่อนมันข้างในสองคนเดี๋ยวลองไปดูมันแต่ไม่ต้องลงรถนั่นเดี๋ยวเป็นอันตราย
<laughs>
เดี๋ยวมันอยู่ข้างใน
เป็นห่วงซะด้วย
ไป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 นี่แล้วเหรอ
เนี่ยผมดูมันก่อน มันอยู่ตัวไหนวะ ไหนวะเดี๋ยวดูมันก่อนพี่ นี่นี่
ไหนไหน
ไม่ไม่ใช่ มันถือกล้องอ่ะ มันถือกล้องไก่นั่นอ่ะมันอยู่ไหน
มันไม่อยู่แล้ว
มันอยู่นี่พี่
อยู่อีกฝั่งหนึ่งหรือเปล่าคะ
เนี่ยลองอ่านดูกัน เดี๋ยวเจอผีมากับบ้านก่อนโกโก้กลัวก่อน
มันสองคนนั้นมันเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หมอเขาว่าเราว่าเราไม่ได้ไปส่ง iPhone แล้วล่ะ
ลุงเขาลืมแล้วมั้งครับ
เออใช่ไหมเถอะ
น่าจะลืมนะครับ
มันอยู่ไหนอะลุงเอ้ยมันอยู่ไหนอะพี่เปา
ขอบคุณครับพี่เอ็มขอบคุณครับพี่เอ็มขอบคุณครับผม
เฮ้ยมันมามันมามันมานี่เนี่ย
ไหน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 
จ๋าจ๋าเดินกูตุ๋ยรอนะ ไอ้หน้าฮันแน่ เฮ้ยเฮ้ยโทษโทษครับอุ้ย
ขัดด้วยเข็มขัดด้วยค่ะเข็มขัดด้วยตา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 ย
เฮ้ยมึงจะบัมทำไมชนเขาหมดเลยเอาเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ มึงไม่ชนคนผู้หญิงขอโทษด้วยนะครับ
รถมึงแดงอ่ะซ่อมดิขอซ่อมดิ
ฮัลโหล อีฟก่อนได้ไหมอ่ะ
อีฟเฮียอะไรวะอีฟอีฟไม่ได้สัตว์
ฮัลโหลอีฟได้ไหมครับอ่าอ่า ฮัลโหลน้องอีฟก่อนได้ไหมพี่พี่ยังให้น้องซ่อมเลย
ขออีฟ
อีฟ
มึงลงมาดิมึงลงมาดิ
เอาเอางี้พี่ยังให้น้องซ่อมเลยพี่ขอซ่อมหน่อยได้ไหมพี่ยังรอเลยไม่งั้นพี่ไป เออไม่คุยก็ไม่ไม่ลงอ่ะ ไปแล้ว สวยน้องสวยทำดีทำดีแต่พี่ให้รางวัล
จะไปหนีไปไหนเนี่ย
หนีดิพี่หนีตาย
ตอนรถมันจะพังแล้วนะ ซ่อมก่อนไหมซ่อมก่อนไหม
ลงไปซ่อมดิ
ลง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  พี่เปล่าลงดิ
กูกดลงไม่ได้
มาแล้ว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 
เฮ้ยมันชนคนเฮ้ยเฮ้ยมัน
เอ้ยชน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 
ชนชนรถครับพี่เปาชนรถ
พี่ขอซ่อมก่อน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 
ซ่อมก่อน
ขอซ่อมก่อนขอซ่อมก่อนอิฟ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 หยุดเวลาหยุดเวลาหยุดเวลาอิฟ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 
มึงลงมา
อิฟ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 
อีฟก่อนอีฟก่อน
อิฟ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 
พี่ยังให้น้องซ่อมเลย
อีก่อนอีก่อน
อีฟก่อน
อีฟด้วย
เออพี่อีฟก่อนอีฟก่อนอีฟก่อน
พี่เปาขอได้เห็นเป็นคนสำคัญ
โอเคครับ
นี่ถ้าแบบผมไม่รักพี่เปาขนาดนี้ผมไม่หยุดนะ
ไอ้นี่อยู่เป็นนะมาขึ้นมาพี่มา
อ่ะอะไรไอ้ต๊อดไอ้ต๊อดไปต่อเลยปากปากต่อเลยปากทำงานเลยปากปากมาโคทำงานเลยต๊อด
ใจมากทีหลังไม่ต้องว่ะ ความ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 เออ เออโดนกูหนุ่ย
คันแดงคันแดงอ่ะมึงโชว์หลบหลบโชว์ลายดิโชว์ลายดิ
ได้ครับพี่
โชว์ลายดิโชว์ลายหลบดิ
จะดีเลยนะ
นี่เมื่อกี้สวยไม่ตอนนี้มึงเตรียมกล่องซ่อมไว้ไอ้เหี้ยเมื่อกี้มันติด belt ไอ้สัตว์
เมื่อกี้ซ่อมฟรีไปกล่องหนึ่งพี่ไม่ลงมันเลยซ่อมไม่ได้
ไม่มันพี่พี่ติด belt พี่ติด belt โทษที ติดไอ้เข็มขัดนี่แหละสัตว์
หลุดแล้วเนี่ย
อ้าว
ว่า
เบรกดิเบรกเบรก buff หน่อยดิ กู buff ไม่ได้ดิไม่ได้พี่เปาตลอดเลยอะพี่เลยไม่กล้า buff
ติดลองบัฟได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคเอาแดงๆเลยนะ
เบรก
ได้ครับ
เบรกเบรกเบรก buff
เบรกเบรกเบรก buff เลย
ไอ้แต่แม่งอยู่ไกลมากเลยว่ะ
ฮัลโหลเอาไหวเปล่าเขาน่ะนิ้วล็อก นิ้วล็อกเลยน่ะเอ้ยไม่เอาสองด้านเลยเว้ยเอาสองด้านก็ออกขวาเนี่ย ฮัลโหลครับนิ้วล็อกหรือเปล่า ฮัลโหลครับเอาซะนิ้วล็อกเลยนะเนี่ย
เออ
มันมา
ว่าเอาเอาเอากูด้วยทำไงวะเนี่ย หมาแล้วสองคันเลย
มาสองคันเลยรอบเนี้ย
ไอ้ตอ
มันมามันมากับเพื่อนมันอะ
ใช่
แต่ทำอะไรผมไม่ได้หรอกผมลายเหินลายเขาด้วยนี่
ลายเขาแล้วเหรอ
ได้ครับ
เดี๋ยวขออีฟเดี๋ยวขออีฟให้
โทษครับไอ้กระจอก แล้ว แล้วเพื่อนมึงขับเป็นไม่ได้ไอ้เหี้ย เซนโตเน่าอ่ะ ไอ้รถเซนโตเน่าอ่ะ
งงกันสองคนแล้วเนี่ย
ตาย
ไปด้วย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  อ้าวหลุดแล้วเหรอ อยู่ฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งหนึ่งไม่เห็นแล้วไม่เห็นแล้วหลบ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 มุมหลบสามเหลี่ยมนี้หลบสามเหลี่ยมหลบสามเหลี่ยมหลบสามเหลี่ยมนี้หลบสามเหลี่ยมนี้หลบสามเหลี่ยมนี้ ไม่ไม่ไม่มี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 
แล้วไปแล้วไปแล้ว
ซ่อมไหม
ซ่อมก็ดีนะ
ลงลงนี่ลง
ไอ้กูบั๊กตลอดเลยวะ
พี่เบา กดตรงนี้
มาดิมาดิกด บี ไม่ค่อยติด
ไงเนาะลายเขา
อ่ะกล่องซ่อมเก็บไว้ ได้ใช้นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ไปต่อไปต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดิดูมันก่อน
กดตัวบีด้วยกดตัวบีด้วยมัน
เข็มขัด
มันซ่อม มันมากับเซนตาเน่าอ่ะ
แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ
อุ้ย พี่ข้างหลังหรือเปล่านะพี่
ไหนอ่ะ
อืม
ไม่เห็น
นู่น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 ตรงนู้นค่ะตรงนู้นเลย
ไหนหมอ
ด้านซ้ายด้านซ้าย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
ซ้ายนู้นเลยซ้ายนู้นตรงคุกอะครับเห็นปะใช่ปะใช่ปะ ตรงคุกตรงนู้นนะ
หมอเห็นขนาดนั้นเลยเหรอผมยังไม่เห็นเลย
ครับใช่ปะ
ไม่เห็นเลย กูเห็นกูเห็นละ
ใช่ปะ
ตามดาบกันมาเนี่ย
อ๋ออยู่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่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  เอาหายไหนแล้วอ่ะ
มันน่าอยู่แถวขี้คุกอะพี่ ไอ้พวกเนี้ย ไม่มีว่ะ
มันหลุดไปแล้ว
มา
จบแล้วเหรอ
เวลาสนุกแล้ว
รอดแล้ว
มันรู้หรือเปล่าว่าถ้าเราไม่ไม่อยู่นี่มันก็บอกว่าให้เราไปหาแถววัว
มันก็ทวิตแล้วเดมันไม่ทวิตอ่ะ
แต่มันมีบีบแต่ว่ะพี่นั่นอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยดีเพชรกับดีจีมันเลยว่ะปลด limit ละอืม
อุ้ยตา
ตั้งใจขับชนผมเลยน่ะขอโทษครับขอโทษครับ
เอ้ยตอนเมื่อกี้ตั้งใจเลยนะ ตั้งใจ
กระทืบเลยไหมครับ
ไม่เป็นไรครับอย่าครับอย่าอย่าทำแบบนั้นไม่ดีครับ
หมอจะเอาอย่างเดียวเลยเหี้ย
เอ้ย
หมอยังโหดเลยอ่ะ
ฝึกไว้ไงครับยังไงสุดท้ายต้องไปหาเรื่องต้องไปตีกับคนอื่นใช่ไหมตอนมีแก๊งแล้ว
ครับเมื่อเราจะไปหาเรื่องกลัวไม่มีกลัวมีเรื่องเข้ามาเองกันครับ นี่เดี๋ยวไปหาบ้านวัวรถจะพังด้วยช่างมันค่อยซ่อมมันยังอันนี้อยู่
ไปบ้านวัววนไปบ้านวัวดิกลับไปเซโตโน่สีอะไรนะสีส้มใช่ไหม
ไม่ใช่เซนโตโน่สีเขียว
เขียว
เขียวขี้ม้า
แล้วมีคันแล้วมีคันหนึ่งอะไรสีดำอ่ะ
ส้มส้ม
สีแดงพี่สีแดงฟูเรียฟูเรีย
ฟูเรีย
คือมันจอดมันจอดอยู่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 
ใช่เหรอ
เจอเล่นรถกุฏิสามเหลี่ยมเมอร์วิด้า
สามเหลี่ยมเบอร์มิวด้าไอ้เหี้ย ใช่เหรอ
นี่ไง
คันนี้เหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไงหัวคนนั้นน่ะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่
มันอยู่ไหนวะพี่
นั่นแหละไอ้นั่นน่ะที่ยืนอยู่นั่นแหละ ยืนคุยกันอยู่น่ะหัวม่วงอ่ะจำได้น่าจะใช่นะ
สาวสาวเดินเงินเตยแดงก็จะมองกินเตย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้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 
ฮัลโหลครับไลน์เขาไหวไหม
คุณตติ อะไรเหรอ
มาอีกคนนึงอะครับ เพื่อนคุณอะ
มีไอมีอะไรกับน้องผมหรือเปล่าครับ
เอาไหมแล้วคุณจะมีอะไรกับผมหรือเปล่าล่ะ
ไม่ไม่คุณสดอะไรเนี่ย
ไม่แล้วแล้วคุณมาทำอะไรน้องผมมาน้อง
ก็น้องคุณมาบัมผมอ่ะบัม
ไม่แล้วคุณด่าทำไมอ่ะ
ด่าอะไรผม
ไอ้เบาๆไอ้ฮาร์ดเบาๆไอ้ฮาร์ดเบาๆไปบัมเขาจริงหรือเปล่า
พี่เปา
ใจเย็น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 
พี่เป้าเลยครับ
สวัสดี
ก็บัมบัมจริงไหมล่ะผมบอกอย่าเพิ่งบัม
ไม่ มึงมึงบัมเขาหรือเปล่า
เอาพูดดิ
เอาความจริง
อ่ะผมมาบัมแต่เขาด่าผมตรงนี้
อ้าวด่าว่าอะไรครับ
มึงเดินมามึงมึงเดินมามึงบอกเหม็นเฮียอะไรวะพอมีเขาเต็มบอก
เอาเอากูคุย
แท็กซี่เดี๋ยวกูจะเอามึงสองคนมึงสดจังวะไอ้เฮียมึงกับกูตรงนี้หนึ่งหนึ่งก็ได้นะจริงๆอ่ะ
โอ้ย
ใจเฮียอะไรมึงมาเลยดีกว่า
อันนี้ขึ้นขึ้นจริงขึ้นจริงขึ้นจริงเดี๋ยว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 
ไม่มีขึ้นไม่มีขึ้นไม่มีขึ้นผมเย็นอยู่
ไม่
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ไม่คือถ้ามึงไปบัมเขามึงขอโทษขอโพยแค่นั้นแหละ
เออ
ยากอะไรวะ
ผมอยากโดนสตีแท็กซี่ด้วยดิช่วงเนี้ย
อ่าเอา
เห็นไหมล่ะดูดูน้องคุณ
อ่าเอา
เอาก็เอาผมหิวอ่ะมาหยอก
อ่า
เลือดไม่มีเลยดิ
โอ้มันเป็นข้ออ้างสำหรับคนกระจอกอ่ะจริงๆ
มาพี่พี่พี่เปาขอผ้าพันแผลสักอันดิปั๊มเจ็ดสิบห้าพอ
ไม่มีว่ะ
เจ็ดสิบห้าพอกูต่ำกว่าเจ็ดห้าอีกแล้วเนี่ย
ไม่มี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 หมอมี
เอายาเขียวไปปั๊ม
หมดแล้วครับ
เอ้ยพี่มียาเขียวเอายาเขียวปะ
ได้ครับพี่เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดห้าแปด
ก็สั่งสายเวร
ถ้าจะจบให้ก็ให้มันให้มันให้มันจบกันตรงนี้ไปแค่นั้นแหละมีอะไรมาก
จบไป
สวยสวย
แต่กับแท็กซี่ได้อย่า
น้องชายชื่ออะไรน้องชายอ่ะน้องชายคู่
ฮัชชิวครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่แม่ง
พี่ขอขออีกอันดิ
ไอ้เหี้ยนี่ปากแบบ
พี่ขออีกอันดิ
ซุปเปอร์มาโคไอ้เหี้ย
งัววัว
เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งป่ะเจ็ดสี่หนึ่งใช่ป่ะ
ก็รู้ใช่ไหมว่าน้องผมเป็นยังไงใช่ไหมพี่
ไอ้เหี้ยสุดยอดแล้วไอ้ตัวนี้ไอ้สัตว์
น้องชายมีอีกอันไหม
กูว่าแล้ว
มีครับ
ว่าแล้วไอ้ฮัชชิว
เ
จ็ดสี่หนึ่งมันมันปั๊มได้ไม่เกินมันปั๊มจนเต็มได้ไหม
ไม่ได้ครับ
มวยถูกคู่ซะด้วย
มามากูเจ็ดสิบห้าพอ
เอ้า
ให้ผิดคน
เจ็ดห้าแปดพี่ไม่ใช่บอกโอ้โหเจ็ดห้าแปด
กิฟกิฟกิฟให้น้องผมไปครับเจ็ดห้า
ได้ได้ครับมามา
อันนี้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 ไอ้ที่เพื่อนฮัชชิวชื่ออะไรนะครับ
โลฮาวโลฮาวคนนั้นโลฮาว
อ๋อใช่ชื่อโลฮาวอันนี้น้องผมมีคน
เนี่ยไอ้ฮาวมึงจะต่อยหรือกูต่อยเพื่อน
แล้วน้อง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 หัวน้ำเงินชื่ออะไรนะครับ
มึงไปเลย
มันอยู่ไหนอ๋อ
มันอยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยว
เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนกูไป
มาดิเพื่อนมึงก็ได้มามามา
มามามา
มาเดี๋ยวกูมากูไม่อยากกูไม่เห็นชอบมึงคนโดนลุมอ่ะ
เปา
อยู่เครื่องเดียว
ตายแล้ว
ใครอ่ะ
อะไรกัน
อาชอาชิว
พี่
แล้วคนที่ต่อยอยู่ชื่ออะไรอ่ะ
โลฮาวพี่คนนั้นโลฮาว
โลฮาวแล้วคนเนี้ยคนที่หัวฟ้าชื่ออะไรคนเนี้ยคนเนี้ย
คนนั้นคนนั้นชื่อพี่เฮกครับเฮกเฮก
พี่เฮกเหรอ
ฮะผมเห็นเห็นหัวหัวฟ้าเหรอครับ
พี่เปาพี่เปาก็เอากับเขาด้วยเหรอ
พี่มาดูเฉยๆครับอันนี้แซดใช่ไหมเนี่ยแซดปะเนี่ย
ครับพี่
ใช่
ใช่ครับ
ใช่ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
แต่แท็กซี่มันมี story แต่เขาไม่ให้มี story เพียนะ
เฮ้ยอ่ะเออเล่นน้อยจังวะ
ตาย
ไม่เล่นไหวป่ะ
มึงอีกคนก็ได้นะมึงอีกคน
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
ตายด้วย หมอว่าเราควรจัดกิจกรรมสติแบบไปต่อย
ไม่เป็นไรมันชอบเป็นอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอกไม่ได้
ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ห้าเก้าห้าศูนย์ X แรมหกสี่ครับสามศูนย์แปดศูนย์ Ti ครับ stream สองช่องครับ YouTube และ Twitch ครับ
ดีเหมือนกัน
เชื้อโรคสู้เขาเชื้อโรค
ไอ้ฮัชชิวมันเด็กพี่รู้จักรู้จักกันจะสนิทกันจะตายมันก็เลยแบบเกรงใจพี่เบา
ไอ้เหี้ยคนละเบอร์เอาจริงๆอ่ะ
อ่าบัฟไปอ่า
เอามีอะไรครับ
เออก็แค่นั้นแหละ
อะไรก็เรื่องเรื่อง
ครึ่งเดียว
เออเรื่องกูก็มีแค่ครึ่งเดียวแล้วเพื่อนเป็นอะไรมึงแอ๊กเนี่ย
อ่าเดี๋ยวรีเรียกกันใหม่เปล่ามึง
มามาดิมาดิ
ได้ได้เพื่อนได้
ซื้อหมอเลยเดี๋ยวซื้อหมอเลย
ได้ครับได้
ผมขำพี่
เดี๋ยวมึงรอกูเลยกูให้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรกันนะ
ก็นัดต่อยกันจะแหละตัวตัวอะไรก็ไม่รู้เขามีเขาขับรถไล่กันตั้งนานเนี่ยชิวไอ้ชิวมันโกรธอะไรไม่รู้ว่าชิวอ่ะ
ไม่ไม่โกรธไม่โกรธพี่ผมผมเล่นเล่น
สวัสดีค่ะมียามียา
เล่นเล่นเหรอ
เล่นเล่นเล่น
เล่นเล่นเหรอ
มี ดี เอ็กซ์ ปะ
อ่ะได้ผมให้สอง
เอาทำพี่กูได้
ใจเย็นชิวไอ้เหี้ย
มีประมาณสองมีประมาณสองอัน
อย่าต่อยพี่เปา
มึงมาเลยฮะชิวมากูสู้สุดใจอ่ะหลอดกูไม่เต็มมึงก็มาเหอะไอ้สัตว์
พี่มา
ไอ้เหี้ยมึงก็มาเหอะไอ้เหี้ยกูแก้แค้นให้น้องกูเองไอ้สัตว์
ไอ้ชิวข้างนะข้างข้าง
มึงอะสองตัวน่ะ
ไม่ไม่
เอาต่อยพี่กูด้วยต่อยพี่กูด้วยได้ได้อ้าวไอ้ไอ้ไอ้นี่ยาวพี่กูยาวพี่กูเนี่ยเอาได้
พี่ผมต่อยไม่ผมขับมาพี่
ดวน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 ชุบผมก่อนชุบผมก่อน
กลับโรงพยาบาลครับทะเลาะกันกลับโรงพยาบาลครับ
พี่เปาเรียกอะไรพี่เดี๋ยวผมให้ค่ารักษา เปา
ตึกจังวะน้อง
เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดหก
หมอครับชุบผมนี่อะไรของผมไม่เกี่ยว
ขำๆนะไม่เอาจริงนะ
หมอรบกวนด้วยค่ะ
เปาหายหมอหมอ
พี่เม
หมอหมอหมอผมผมจ่ายให้คนหมดนะชื่อชื่อน้ำเงินพี่
รบกวนด้วย
ยัดยัดบินผมมาเลยยัดบินผมมาเลย
คุณเปาเขายังไม่ได้จ่ายให้แบงค์ใช่ไหม
คุณเปาเขาติดแบล็คลิสต์อยู่นะคะ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมจะผมจ่ายให้ครับ
กูพี่เปากู
พี่เปาพี่ไปทำอีท่าไหน
ผมจ่ายให้ครับผมจ่าย
เออหมอชุบผมตรงนี้เลยหมอหมอ
เดี๋ยวหมอจ่ายตังค์ให้ครับคุณหมอกระเป๋าอะไรครับ
แบ็คลิสห้าหมื่นใช่ไหมครับ
แบล็คลิสห้าหมื่นครับ
หมอจ่าย
จ่ายเองครับเดี๋ยวผมจ่ายเองเดี๋ยวผมจ่ายเอง
ไม่แบ็คพี่ที่โดนแบ็คลิสไอ้นี่ไงที่ไป
ผมด้วย
ที่ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอจ่าย
ชุบหน่อยครับ
วีออสอ่ะ
ไม่ทะเลาะแล้วนะ
ไม่ทะเลาะครับ
กระเป๋าเบอร์อะไรกระเป๋าเบอร์อะไรกระเป๋าเบอร์อะไร
ผมไม่ทะเลาะครับ
หมอกระเป๋าเจ็ด
ไม่ทะเลาะ
สามห้าครับ
สามห้าห้าหมื่นใช่ไหมแบ็คเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับสักครู่นะคะ
ไม่ได้ผมโดนต่อยอ่ะ
เอ่อสักครู่ครับ
ชุบก่อนครับ
ไม่มีอะไรครับเล่นกันเฉยๆครับผม
เอ่อ
เล่นกันเฉยๆครับ
นะครับเอ
เรียบร้อยแล้ว
สักครู่นะคะสักครู่
ห้าหมื่นให้ห้าหมื่นไปแล้วนะห้าหมื่นปลดปลดแบ็คลิสให้หมอหน่อยนะคะให้ห้าหมื่นแล้วนะ
เดี๋ยวหมอต้อง
ชุบพี่เปาหน่อยครับ
หัวน้ำเงินเนี่ย
พี่เปาอะไรครับหมอจัดการให้เราครับ
ขอบคุณครับหมอขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรค่ะ
เอ้าเฮ้ยชิว
เดี๋ยวรอสักครู่
ไอชิวมึงช่วยกูก่อนดิ
เฮ้ยกูต้องดูแลพี่เปามากกว่ามึงดิมึงโอ้โหพี่
โอ้มึงนี่น่ารักจริง
มึงต่อยกูตายนะชิวนะ
เฮ้ยพี่ผมขอโทษ
ชิวต่อยพี่เปาตายได้
เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวหมอ
ถ้าหลอดเต็มมาเจอกันได้ชิว
พี่ผมเหลือมันเดียวตอนเนี้ย
เดี๋ยวหมอจ่ายให้ครับคุณหมอ
ไปก่อนเลยละกัน
ติต้องจ่ายเท่าไหร่คะเดี๋ยวหมอจ่ายให้
ตติตติไม่ได้ติดค่ะ
อ๋อโอเคครับ
มึงทับตัวกูทำไมเนี่ยฮะชิว
หัวน้ำเงินเนี่ย
รบกวนด้วยค่ะรบกวนด้วย